อ้าวมาใครอยากประกอบ 5070 งบ 51,000 ลองดูเครื่องนี้ง่ายๆ ไม่มีอะไรเยอะซับซ้อนเน้นที่สเปคเป็นหลัก การ์ดจอ RTX 5070 12 กิกตัวนี้เป็น One Click OC จาก Galax แล้วก็จะมีตัว CPU เนี่ยเป็น i5 Gen 14 14 500 14 Core 20 thread นะ RAM 32 กิกแล้ว DDR5 bus 5,200 Corsair Vengeance คู่ด้วยนะ16คูณ2 32 กิกจาก Corsair แล้วก็จะมีตัว Motherboard เนี่ยเป็น ASUS Prime B760 M-A Wi-Fi DDR5 จาก ASUS Wi-Fi ได้ Bluetooth ได้ในตัวจบ ซิงค์ลมเป็น sink tower จาก Zalman ระบายความร้อนให้ CPU i5 14500 ตัวนี้เป็น ZALMAN CNPS 10X Performance Black นะฮะพัดลมเนี่ยเป็นตัว 140 มม เลยไซส์ใหญ่ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมี storage ความจุเนี่ยถึง1 TB Read Speed 7,000 Write 6,200 เพราะว่าเป็นตัว Corsair MP 600 Elite Gen 4 Power 750 วัตต์ 80 พัท V2 เป็น 80 พัท Bond ATX 3.1 นะครับ ได้เป็นสายถักด้วยนะตัวนี้ แล้วก็จะมีเคสนะครับ ตัวเนี้ยลูกค้าเลือกมาเคสที่ไม่ต้องเพิ่มเงินเลยนะ ใครที่ประกอบเคสคอมกับเราเนี่ย จะสามารถเลือกเคสในระดับเริ่มต้นได้ทั่วไปโดยที่เราจัดเซตไว้ให้แล้วในราคาเคสเนี่ยจะอยู่ประมาณพันกว่าบาท มีให้เลือกหลายแบบ ตัวนี้คือหนึ่งในนั้นสำหรับอันนี้มันคือ Dark Fat DRX 70 สีดำนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเคสที่ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าชาวบ้านเขา คือต้องบอกว่าราคาตึงมากตัวนี้นะครับ คือด้วยเคสเขาเนี่ยเป็นจากแบรนด์ Dark Fat แล้วก็มีขนาดไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่กว่าปกติ มันก็เป็นเคสไซส์ ATX นี่แหละ เป็นเคสทรงปกติที่เราเห็นกันเป็นประจำแต่มันจะอ้วนกว่าหน่อย พัดลม ARGB ด้านหน้า 3 ตัวมีมาให้ เป็นการ reverse เอาอากาศเข้าเคสด้านหลัง 1 ตัวเอาอากาศออกเปลี่ยนไฟได้แบบนี้ ปุ่มนี้เลยใช่ไหมนี่สวยๆเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากประกอบเนี่ย 5070 i5 14500 แรม 32 กิกนะครับ บอร์ด B Wi-Fi เรียบร้อย M.1 T power ดีหมด เคสปกติอะไรอย่างเงี้ย 51,000 สามารถจัดตามได้เลยก็แนะนำเลยใครที่แบบไม่ได้ต้องการอะไรที่มันมากกว่านี้กับบอลแมมทูจัดให้ผม